สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมทาวน์โฮม 4 ชั้นนะคะ ซอยประชาชื่น 36 ค่ะ ตกแต่งรีโนเวทใหม่ทั้งหลังนะคะ ที่ดิน 13.4 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 214 ตารางเมตรนะคะ มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ และรองรับการจอดรถในบ้านได้ 1 คัน หน้าบ้าน 1 คันนะคะ ห้องครัวมีการปรับปรุงตกแต่งใหม่นะคะ แถมฟรีเคาน์เตอร์ครัว built-in ค่ะ แล้วก็ตู้เก็บของนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน ให้ความหรูหรา และก็ทันสมัยสะอาดตาค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ติดตั้งรางเลื่อนประตูนะคะ เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็ทันสมัยด้วยค่ะ ตามขึ้นมาดูที่ชั้น 2 กันเลยค่ะ ชั้น 2 นะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายไม้ค่ะ ทาสีภายในด้วยสีของ RTB นะคะ เพิ่มอายุการใช้งานของสี และให้ความเงางาม เพิ่มความสวยงามด้วยค่ะ ห้องน้ำด้านบนนะคะ ก็ตกแต่งใหม่ด้วยค่ะ ใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน แล้วก็ติดตั้ง rain shower เพิ่มความหรูหราให้กับตัวบ้านค่ะ มีทั้งน้ำขนาด 1,000 ลิตร แล้วก็ปั๊มน้ำให้นะคะ จากยี่ห้อฮิตาชิค่ะ ตู้โหลดไฟของชไนเดอร์ค่ะ บรรยากาศน่าซับน่าอยู่อาศัย ทำเลดี ราคาถูกนะคะ สนใจติดต่อเยี่ยมชมทรัพย์ตามเบอร์นี้เลยค่ะ